ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย นางวลัยลักษณ์ ธารมณี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลา ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง ถนนอาคารสงเคราะห์ ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน ใน สิบสี่ ตำบล และ สอง ห้องสมุดประชาชน การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้แก่ประชาชนทุกเพศทุกวัย ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาและพื้นที่ใกล้เคียง ที่จัดขึ้นโดยห้องสมุดประชาชนนั้น ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริม จากผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลาเป็นอย่างดีตลอดมา โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยะลา ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ให้แก่ประชาชนทุกเพศทุกวัย โดยมุ่งเน้นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไร้ข้อจำกัด ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน Relearning Space at Library การดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน Relearning Space at Library มีการทำงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาให้คำแนะนำ ข้อเสนอแนะในการจัดทำข้อมูลหลักสูตรอาชีพ ทั้งหลักสูตรอาหารขนม และหลักสูตรงานฝีมือ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการดำเนินงาน บรรณารักษ์และครู สำรวจความต้องการของผู้รับบริการในการเรียนรู้ทักษะอาชีพ จึงทำให้เกิดหลักสูตรการเรียนรู้ทั้งสิ้น แปด หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรพวงมาลัยผ้า หลักสูตรผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ หลักสูตรพวงกุญแจดอกทิวลิป หลักสูตรสบู่เดคูพาด หลักสูตรการร้อยลูกปัดมโนรา หลักสูตรภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ หลักสูตรอาหารขนม การทำขนมวุ้นกรอบแก้ว และวุ้นกะทิ การทำขนมโดนัทจิ๋ว เป็นต้น จากการดำเนินงานพบว่า ผู้เรียนสามารถสร้างรายได้โดยการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ ที่ได้จากการเรียนรู้ผ่านศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน Relearning Space at Library สามารถเพิ่มทักษะทางด้านอาชีพ และนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง นับได้ว่าการจัดการเรียนรู้ของศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน สามารถประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณการสนับสนุนจากผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลา และผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยะลา รวมทั้งผู้มีอุปการะคุณ ที่มีส่วนขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนให้ประสบความสำเร็จในวันนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสริปาจารง ตอนนี้ศึกษาอยู่สกรอำเภอเมืองยะลา จากการที่เข้าร่วมโครงการศูนย์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องอย่างยั่งยืน กับห้องสมุดทำให้หนูมีความรู้ในด้านอาชีพเพิ่มขึ้น และหนูมีความรู้ติดตัวที่นำจากไปใช้ประโยชน์ในอนาคต และหนูสามารถหารายได้เสริมจากการทำพวงกุญแจดอกทิวลิปจำหน่าย รวมทั้งได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ